สวัสดีครับมื้อนี้ครับช่างตั้มสิพามาเบิ่งระบบไฟครับ ระบบไฟของทีมงานช่างตั้มทีมช่างใจเกินร้อยนะครับผมเป็นการเดินท่อร้อยสายครับบ้านพักอาศัยเนาะอันนี้ท่อท่อพวกนี้เดินสเต็ปท่อร้อยสายไปยังอุปกรณ์ไฟฟ้า มีแอร์ มีพัดลมดูดอากาศ มีไฟส่องสว่าง แล้วก็พ่วงออกไปด้านหลังเพื่อเข้าห้องน้ำนะฮะแต่เห็นเห็นที่เดินท่อเดินท่อลงมาตามมันนี่ครับ จ่ายมาครับ ติดเฟกเพื่อออกมาด้านนอกเนาะเพื่อเป็นปลั๊กสวิตช์ด้านนอกครับ ตัวนี้บ่ได้เดินโชว์ท่อนะครับ เพราะว่าสิมีการตีฝาแล้วก็บุผนังเบาครับ ปิดทั้งหมดครับ แต่ทีมงานช่างตั้มทีมทีมช่างใจเกินร้อย พวกแมลงสาบพวกหนูพวกหยังที่สิไปแทะสายหมดสิทธิ์ครับ เพราะว่าทั้งหมดเดินท่อร้อยสาย แม้จะฝังภายในเราก็เดินระบบร้อยสายหมดครับ นี่เห็นเห็นเลยครับผมต้องก็เปิดภายในให้เบิ่งว่าเฮาระบบเฮาเฮ็ดจั่งใดนะครับร้อยสายทั้งหมด นี่มาไฟภายนอกเนาะเพิ่นเพิ่นเอาไฟแสงสว่างหน้าห้องหลอดหนึ่งตัวนี้ก็จะเป็นไฟกิ่งครับไฟกิ่งหัวเสาเดินท่อระบบมาครับ ไฟกิ่งหัวเสาครับอันนี้คือแสงสว่างอีกอันนึงอยู่ตรงนี้ตรงนี้มันจะเป็นระเบียงนั่งเล่นนะฮะเป็นดีไซน์ที่สวยงามลงตัวครับ ทีมงานช่างตั้มทีมช่างใจเกินร้อย ตรงนี้ก็จะติดตั้งตู้ Consumer Unit ครับ ลงแท่งกราวสองเมตรสี่สิบมาตรฐาน Standard โอเคครับ สวัสดีครับผม